เฉลยแบบฝึกหัด 13.3.2 สถานการณ์การบวก การลบ การคูณ และการหาร 2 ขั้นตอน หน้า 188 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์จากสถานการณ์ ข้อที่ 1 แม่มีเงิน 18,900 บาท พ่อให้เงินแม่อีก 13,800 บาท แม่นำเงินไปซื้อเครื่องซักผ้า 23,890 บาท แม่เหลือเงิน 8,810 บาท ในข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่มีเงิน 18,900 บาท พ่อให้เงินแม่อีก 13,800 บาท ดังนั้นแม่จะมีเงินเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะหาจำนวนเงินของแม่ โดยนำ 18,900 บวกด้วย 13,800 นะคะ ซึ่งก็คือเงินที่พ่อให้แม่นะคะ หลังจากนั้นโจทย์บอกว่าแม่นำเงินไปซื้อเครื่องซักผ้า 23,890 บาท ซึ่งก็คือการลบนะคะ ลบด้วย 23,890 แม่เหลือเงิน 8,810 บาท เท่ากับ 8,810 แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ แม่ค้ามีทุเรียน 79 กิโลกรัม มีมังคุดมากกว่าทุเรียน 18 กิโลกรัม ขายมังคุดราคากิโลกรัมละ 50 บาท แม่ค้าขายมังคุดได้เงิน 4,850 บาท ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าแม่ค้ามีทุเรียน 79 กิโลกรัม และบอกว่ามีมังคุดมากกว่าทุเรียน 18 กิโลกรัม เราจะต้องหาจำนวนมังคุดก่อนนะคะ ซึ่งจำนวนมังคุดจะต้องมากกว่า 79 กิโลกรัม เราก็จะนำ 79 มาบวกกับ 18 นะคะ ได้เป็นจำนวนของมังคุด ต่อไปขายมังคุดราคากิโลกรัมละ 50 บาท นำมาคูณกับ 50 นะคะ แม่ค้าขายมังคุดได้เงิน 4,850 บาท เท่ากับ 4,850 แบบนี้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ป้าเก็บแอปเปิลได้ 1,340 ผล นำไปจัดใส่กล่องกล่องละ 8 ผล ได้ 124 กล่อง เหลือแอปเปิลที่ยังไม่ได้จัดใส่กล่อง 348 ผล ในข้อนี้นะคะ ป้ามีแอปเปิล 1,340 ผล นำไปจัดใส่กล่องกล่องละ 8 ผล ได้ 124 กล่องนะคะ เราจะต้องหาจำนวนแอปเปิลที่นำไปจัดใส่กล่อง 124 กล่องนะคะ ว่าใช้แอปเปิลไปกี่ผล โดยใช้วิธีการคูณนะคะ นั่นก็คือนำ 8 คูณกับ 124 ซึ่งก็คือจำนวนแอปเปิลที่จัดใส่กล่องนะคะ ต่อไปนำแอปเปิลที่ป้าเก็บได้ 1,340 ผลนะคะ ลบด้วยจำนวนแอปเปิลที่จัดใส่กล่อง ก็จะได้เท่ากับ 348 เป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ครูพลอยใสมีสมุด 435 เล่ม มีดินสอน้อยกว่าสมุด 95 แท่ง นำดินสอให้นักเรียน 5 ห้อง ห้องละเท่าๆกัน แต่ละห้องได้ดินสอห้องละ 68 แท่ง ในข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าครูพลอยใสมีสมุด 435 เล่ม และมีดินสอน้อยกว่าสมุด 95 แท่งนะคะ ดังนั้นจำนวนดินสอจะต้องมีค่าน้อยกว่า 435 เราจะหาจำนวนดินสอโดยใช้วิธีการลบนะคะ นำ 435 ลบด้วย 95 นะคะ ได้เป็นจำนวนของดินสอ ต่อไปโจทย์บอกว่านำดินสอให้นักเรียน 5 ห้อง ห้องละเท่าๆกัน คือการหารนะคะ นำมาหารด้วย 5 ค่ะ เท่ากับ 68 ซึ่งก็คือแต่ละห้องได้ดินสอห้องละ 68 แท่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ โทรทัศน์ราคา 34,500 บาท โทรทัศน์ราคามากกว่าตู้เย็น 1,950 บาท แม่จ่ายเงินซื้อตู้เย็นไป 33,000 บาท แม่ได้รับเงินทอน 450 บาท จากโจทย์นะคะ โทรทัศน์ราคา 34,500 บาท และโทรทัศน์ราคามากกว่าตู้เย็น 1,950 บาท หรือตู้เย็นราคาน้อยกว่าโทรทัศน์นั่นเองนะคะ เราจะหาราคาของตู้เย็นนะคะ โดยนำ 34,500 ลบด้วย 1,950 นะคะ แต่โจทย์บอกว่าแม่จ่ายเงินซื้อตู้เย็นไป 33,000 บาท ดังนั้นนำ 33,000 มาเขียนเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยราคาของตู้เย็น เท่ากับ 450 ซึ่งก็คือจำนวนเงินทอนที่แม่ได้รับนะคะ